สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรานะ หัวข้อนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณสร้างสรรค์ให้คุณเป็น นะคะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูเลยเนาะ มาดูซิว่าสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณนะคะ สร้างสรรค์ให้คุณเป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะคะ ใบแรกเป็นสองดาบนะคะ Chariot Judgment โอ้ The Wheel นะคะ Wheel of Fortune นั่นเองนะ โอ้ แล้วก็ Death โอ้ ไพ่เมเจอร์ทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวธนูค่อนข้างยิ่งใหญ่ทีเดียวนะคะ <coughs> ชาวธนูนะคะ เป็นคนที่ protect ตัวเองนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่นักหรอกนะคะ เป็นคนที่ถ้ายิ่งไม่รู้ข้อมูลหรือถ้ายิ่งไม่รู้อะไรที่มันแน่ชัดนะ คุณจะไม่ค่อยไว้ใจแล้วคุณจะค่อนข้างที่จะมีเกราะป้องกันหรือว่าปกป้องตัวเองนั่นแหละนะ จะเป็นอย่างนั้น นะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ตัดสินใจอะไรง่ายๆนะนะคะ เออค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อกลัวความผิดพลาดด้วยเหมือนกันนะคะแต่ถามว่าจริงๆแล้วมุมหนึ่งคุณเป็นคนลุยๆไหม คุณเป็นคนที่ลุยๆนะคะ คุณเป็นนักเดินทางสำหรับบางคนบางท่านนะคะ เป็นนักเดินทางชอบเดินทาง แล้วก็บางคนถึงขั้นเดินทางไปต่างประเทศหรือไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศหรือการใช้ภาษาแบบนี้เป็นต้นด้วย นะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น ไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะ เดี๋ยวไปนั่นไปนี่ ทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาแบบนี้เป็นต้น คุณอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งหรือว่าเป็นคนที่พูดให้กำลังใจคนอื่นได้ดีนะคะ พูดแล้วเนี่ยทำให้คนอื่นมีความสุขจากที่แบบคนอื่นเขาทุกข์ๆอยู่อ่ะ คุณสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้นะคะ คุณชอบในเรื่องของอิสรภาพหรือการได้ถูกประกาศอิสรภาพนั่นแหละนะคะ เออ มักเป็นแบบนั้นนะ การประกาศอิสรภาพให้กับคนอื่นก็ได้ หรือแม้แต่ตัวคุณเองอ่ะรักในเรื่องของความอิสระ นะ การถูกปลดปล่อยอะไรแบบนี้นะคะ อืม คุณเป็นคนที่ เอ่อ ไม่ได้อยู่ เขาเรียกอะไรนะ สมมุติว่าเปิดบริษัทอะนะ จะไม่แบบอยู่กับที่ จะขยับขยายไปเรื่อยๆ จะขยายขอบเขตไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตาม จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ จากเล็กไปสู่กลางไปสู่ใหญ่ไปสู่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ย มันมักจะเป็นแบบนั้น ตัวคุณเองมีบุคลิกที่ค่อนข้างซับซ้อน หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจนะคะ บางบุคลิกเนี่ยดูนิ่ง ดูเงียบ ดูเฉย ดูไม่ค่อยพูดก็ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย มันมีในเรื่องของบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของความเครียดหรือความกดดันก็ได้ที่อยู่ภายในจิตใจของคุณ นะคะ จะคล้ายๆกับเนี่ยสองดาบนะคะ มันจะเป็นการ protect ตัวเองหรือว่า เขาเรียกอะไรนะบางครั้งเนี่ยก็เป็นบุคลิกที่เข้าถึงยากหรือเป็นคนที่เข้าถึงในเรื่องจิตใจของคุณน่ะยาก จะเป็นแบบนั้นนะคะจะมองว่าเก็บกดไหมมันก็มีส่วนนะคะจะเป็นประมาณนี้แหละแล้วก็อีกในหนึ่งบางคนบางท่านอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องสายมูหรือสิ่งลึกลับหรือในเรื่องของจิตวิญญาณ ความตายแบบนี้เป็นต้น ชีวิตของคุณมักอาจจะเจอในเรื่องของการพลัดพรากบ่อยก็ได้นะคะมีเดทขึ้นมาเนี่ยการจบสิ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการพลัดพรากจากคนที่เรารักหรือใครก็ตามแต่แหละนะมันอาจจะเกิดขึ้นได้บ่อยนะอาจจะเป็นแบบนั้น สำหรับบางคนอาจจะเป็นคนที่ดูดุดุก็ได้นะดูดุดุดูเฉียบดูเป็นคนที่เอาจริงเออน่ากลัวคนหนึ่งนะธนู <laughs> นะคะอ่ะมาดูกันต่อนะ เป็นคนลุยนะเป็นบุคลิกห้าวหาญก็ได้บางคนบางท่านเป็นแบบนั้น มาดูกันต่อนะ อุ๊ย อะไรนี่ โอ้ใบแรกเป็น Empress นะคะ สี่ คทาโอ้เป็นไพ่ High Priestess แล้วก็ Queen ดาบ เอาไม่ใช่สิ Prince Princess of of Swords มีไพ่เมเจอร์ขึ้นมาเยอะมากๆนะคะชาวธนูอ่าแล้วก็เป็น สี่ดาบนะคะกี่ใบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบเลยทีเดียวนะจากสิบใบอ่ะหยิบได้หกใบนะคะ อืม ตัวคุณเองแม่หมอบอกเลยว่าเป็นคนที่มีพลังมากนะคะเป็นคนที่รักในเรื่องของการแสวงหาหนึ่งอำนาจความยิ่งใหญ่หรือความร่ำรวยนะจะเป็นอะไรอันหนึ่งก็ได้หรือเป็นทุกอย่างก็ได้ความมั่งคั่งความยิ่งใหญ่ จะว่าเขาเรียกอะไรนะมันเหมือนกับว่า ความต้องการมันเยอะอะ <laughs> เออมันจะเป็นแบบนั้นอะนะคะมันเหมือนกับว่าไม่พออะจะว่าจะบอกยังไงดีอะ Empress นะคะมันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของหนึ่งบางคนบ้าอำนาจบ้าความยิ่งใหญ่แบบนี้เป็นต้นนะคะอืมมีทั้ง Empress มีทั้งมีทั้งตัว Chariot ขึ้นมาด้วยนะคะสี่คทานะความร่ำรวยความใหญ่โตโอโถงนะคะเออมันจะเป็นแบบนั้นน่ะชอบเกี่ยวกับในเรื่องอันนี้หรือบางคนเป็นในเรื่องของอำนาจแบบนี้เป็นไปนะคะคุณเป็นคนที่มี sixth sense แรงสายมูจริงนะ สายมูสายจิตวิญญาณ บางคนชอบเรื่องแบบนี้บางคนเป็นพ่อมดแม่หมอก็ได้นะคะ อืมเป็นพวก sense แรง sixth sense แรงเป็นคนที่ชอบอำนาจลึกลับหรือเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในรูปแบบของความลึกลับอ่ะแบบเนี้ยจะชอบ นะคะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใครเป็นนักต่อสู้เลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่มีอีโก้สูงในตัวมากๆชาวธนูนะคะเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ชอบให้ใครมาหยามมาเหยียดอะแล้วเป็นคนที่ไม่ยอมใครนะ ถ้าสู้คือสู้หัวชนฝา สู้จนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะแพ้ไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณจะไม่แพ้อะเออ มันเป็นแบบนั้นอะนะคะ มาดูกันต่อนะ อ๋อ อีกในหนึ่งนะ คุณเป็นคนที่มีชีวิตที่ค่อนข้างมั่นคงนะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาคารสถานที่บ้านช่องหรือตำแหน่งหน้าที่การงานนะ มักจะเป็นใหญ่เป็นโตนะคะ มักจะมีในเรื่องของอำนาจ มีความยิ่งใหญ่เป็นหัวหน้าคนน่ะนะ จะเป็นแบบนั้น ต่อสู้ฝ่าฟันมาก็พอสมควรนะคะ พอสมควร มาดูกันต่อ สามดาบ เก้าเหรียญ The Fool ห้าเหรียญ แล้วก็ไพ่พระ โอ้ ไพ่ เมเจอร์ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อืม แม่หมอจะบอกว่าชาวธนูนะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรที่มันสูงส่งหรือเลิศเลอใหญ่ยิ่งใหญ่มาก เพราะเวลามันเจ็บมันจะเจ็บมาก เออ มันจะเจ็บมากนะ เจ็บปวดมาก อะไรแบบนี้เป็นต้นด้วยนะคะ ชาวธนูพื้นฐานดวงของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ บางคนวาสนาสูงมาดีนะ ก็ประสบความสำเร็จ แต่บางคนถ้าวาสนาไม่สูงมาก แต่ว่าธนูเป็นคนที่ชอบในเรื่องของความยิ่งใหญ่อำนาจอะไรแบบเนี้ยนะคะ เวลาคาดหวังมากแล้วถ้าวาสนาเราไม่ถึงมันก็จะเจ็บปวด แบบนี้เป็นต้น ชาวธนูเนี่ยแม่หมอจะบอกว่าคุณเคยรวยนะ มีความร่ำรวยมาก มีเงินมีทองอะไรใช้สุขสบาย แต่อย่าประมาทกับชีวิตมันถึงขั้นลงต่ำได้เลยนะ มันถึงขั้นติดลบหรือไม่ก็เหลือเป็นศูนย์เลยได้นะคะ เออ มันสามารถแบบชีวิตแบบเหมือนเซตศูนย์เริ่มต้นแบบไม่มีอะไรเลยแบบนี้ก็ได้ จากรวยอะนะคะ จากรวยเป็น เป็นไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย แบบนี้ได้ด้วยนะคะ หรือจากคนเคยจนมาก่อนเป็นรวยนะ แล้วก็กลับมาจนอีกได้นะ เพราะว่ามัน มันมีพลังงานของความเป็น เป็นแบบนี้อยู่ด้วย บางคนถึงขั้นพอตกลงแล้วจนแล้ว หันหน้าเข้าวัดไปเลยนะคะ หันหน้าพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือหันหน้าพึ่งศาสนา ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดก็คือหันหน้าพึ่งศาสนานั้นๆเนี่ยแบบนี้เป็นต้น มันเหมือนกับการหมดที่พึ่งแล้วการหาที่พึ่ง เนี่ย มันเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ ศาสนาเป็นที่พึ่ง บางคนถึงขั้นบวชเลยก็ได้นะ พอแบบมันตกยากแล้วอะมากๆแล้วอะมันหาทางออกไม่ได้ ก็หาทางออกด้วยการบวช การปฏิบัติธรรมแบบนี้เป็นต้น สองเหรียญ Justice Love Temperance แล้วก็ เจ็ดเหรียญนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะเออระวังการรักแบบถูกปิดหูปิดตาก็ได้รักอย่างปิดหูปิดตาตัวเองก็ได้นะคะเออมันเป็นแบบนั้นน่ะนะเออรักแบบปิดหูปิดตา นะมันมีในเรื่องของการประคับประคองกันเข้ามาด้วยแบบนี้เป็นต้นนะคะทุกอย่างมันต้องเกิดการปรับนะเกิดการปรับแบบนี้เป็นต้นหรือตัวคุณเองอะ รอคอยในเรื่องของการปรับเกี่ยวกับเรื่องของความรักแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน นะ ชีวิตของคุณนะมักจะแบบว่าบางทีลงทุนอะไรที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะแล้วแล้วเก็บดอกเก็บผลแบบก้อนเล็กๆอ่ะอย่างเช่น เรามีอพาร์ตเมนต์ให้เขาเช่าอ่ะเราต้องลงทุนเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาเราจะได้เงินเราก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าแบบลงทุนไปไปเยอะนะแต่ผลตอบแทนที่ได้มามันกระปิดกระปอยมันค่อยๆได้รับมันได้ทีละเล็กทีละน้อยเก็บดอกเก็บผลแบบเนี้ยเออมันเหมือนกับการได้ดอกเบี้ยก็ได้นะฝากเงินได้ดอกเบี้ยได้น้อยเห็นไหมเอออย่างนั้นนะฝากเงินก้อนใหญ่ คล้ายๆอย่างนั้นอะนะคะ แม่หมอมองว่าในเรื่องของการเงินของคุณน่ะนะเวลามันไม่มีอ่ะมันก็ไม่มีเลยนะเออจะว่าเวลาหมุนมันก็จะติดขัดหรือมันก็จะเกิดปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะก็มีปัญหาด้วยเหมือนกัน อืม <coughs> มาดูกันต่อที่ไพ่โชคดีนะมาดูซิว่าไพ่โชคดีจะบอกอะไรนะคะ อุ้ย อืม วันนี้สับไพ่ตกเยอะจัง มาดูกันนะคะ ใบที่ห้าสิบสองอ่ะติดสองใบเอาสองใบอ่ะดีด้วยนะคะ อ่าใบที่หนึ่งกับใบที่ห้าสิบเอ็ด ใบที่เจ็ดสิบแปด แล้วก็ใบที่ ห้าสิบสี่นะคะ อืม ธนูนี้ตอนเกิดมามีผลบุญส่งให้คุณเกิดมาพอสมควรเลยนะนะคะเออมีผลบุญส่งส่งคุณมาให้ส่วนใหญ่แล้วเกิดมาจะสุขสบาย เกิดมาจะมีเงินมีทองมีความเพียบพร้อมไปซะส่วนใหญ่ไม่ลำบากนะช่วงเกิดมาใหม่ๆระวังปัญหารอยร้าวในครอบครัวด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ก็ตาม หรือว่า เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะเออเวลาร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครก็มักจะ มันมีปัญหานะมีรอยร้าวแต่ถามว่าเวลาร่วมมือร่วมใจกันทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จไหมมันประสบความสำเร็จดีออกดอกออกผลงอกงามดีแต่ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ มันจะเป็นในรูปแบบนั้นน่ะนะคะตัวคุณเองอ่ะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอยู่นะนะคะมีชื่อเสียงการได้รับเกียรติการยกย่องการปรบมือให้แบบนี้เป็นต้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสู้ต้องลุยต้องบากบั่น มันถึงจะได้สิ่งสิ่งนั้นมามันต้องเจอกับความยากก่อนน่ะนะคะต้องลุยต้องลุยแบบสุดๆแต่ตัวคุณเองลุยไหมแม่หมอมองว่าคุณเองเป็นคนที่ลุยอยู่แล้วนะคะ แล้วสิ่งสิ่งนั้นน่ะจะนำพาความสำเร็จ นำพาชื่อเสียงมาสู่คุณคุณเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่ชอบให้นะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่ชอบหยิบยื่นให้กับคนอื่นแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผลบุญตรงนี้เนี่ยมันส่งผลให้คุณน่ะนะคะมีแต่คนรักมีแต่คนชอบเป็นเป็นเสน่ห์เมตตาที่คุณมีนะคะ เออถ้ายิ่งทำในโลกโซเชียลหรือทำอะไรที่มันออกสื่อแบบนี้นะคะคุณจะได้รับความนิยมรับความเขาเรียกอะไรมีคนมาติดตามมีคนกดไลค์กดแชร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะติดตามคุณตลอดเวลาติดตามการเคลื่อนไหวของคุณตลอดเวลาแบบนี้เป็นต้น เคยได้ยินไหมผู้ให้ย่อมเป็นย่อมเป็นที่รักอ่ะเออนั่นแหละนะคะคุณเป็นคนที่ที่จิตใจดีนะชอบช่วยเหลือคนอื่น มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ใบที่แปดสิบห้า ใบที่สามอ่าติดอีกแล้วนะคะโอ้ ใบที่เจ็ดสิบหกและใบที่ยี่สิบสี่ โอเคแหละในเรื่องของครอบครัวหรือว่าในเรื่องของพื้นที่ทำงานหรือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะแม่หมอจะบอกว่าการใช้คำพูดเนี่ยบางคนคุณเป็นคนที่ใช้คำพูดแรงนะคะบางคนปากร้ายอะไรแบบนี้ปากร้ายใช้คำพูดแรงหรือการที่พูดเสียงดังพูดตะคอกแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะมันทำให้เกิดปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นบุคคลในครอบครัวเพื่อนร่วมงานคนรักหรือว่าเนี่ยกับผู้ กับหัวหน้างานเออแบบนี้เป็นต้นนะคะอืม ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคุณก็จะเป็นคนที่พูดจาแรงๆอ่ะนะคะเออเป็นคนที่พูดบางครั้งก็ไม่ได้ถนอมน้ำใจคนอื่นเป็นคนพูดตรงด้วยก็ได้สำหรับบางคนบางท่าน เออจะตรงๆแรงๆแบบนี้เป็นต้นมันมันจะเกิดปัญหาจากในเรื่องของคำพูดได้บ่อยมากๆนะ นะคะ อืม ถ้าคุณเป็นลูกน้องคุณก็จะมีปัญหากับเจ้านายอยู่เหมือนกันนะโดนเจ้านายด่าโดนตำหนิติเตียนหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วก็ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแบบรุนแรงก็มักจะเจอเจอบ่อยด้วยเหมือนกันนะคะ เออบางคนทะเลาะกับคนเป็นพ่อก็ได้นะจะหมายถึงพ่อก็ได้นะคะอืมนั่นแหละคือคนในครอบครัวนั่นแหละมักมีปัญหาเรื่องการแตกร้าวแบบนี้เป็นต้นตัวคุณเองจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบปลีกวิเวกเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติ ไม่ค่อยชอบสุงสิงวุ่นวายกับใครนะเป็นคนที่จะว่ามีโลกส่วนตัวสูงก็ใช่ นะคะ ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้ใครมายุ่งไม่ชอบให้ใครก้าวเขาเรียกว่าอะไรนะข้ามเขตอ่ะเออเข้ามาพื้นที่ของคุณอะไรแบบเนี้ย <coughs> คุณเป็นคนที่ ชอบในเรื่องของการสวดมนต์นะ การสวดมนต์นะคะ การเข้าทางศาสนาอย่างที่แม่หมอพูดไปนั่นแหละเนี่ยไพ่ใบนี้ก็ยังขึ้นมาตอกย้ำอีกนะคะ การปฏิบัติธรรม <coughs> เขาเรียกอะไรนะ การที่บางคนเป็นคนที่มีจิตใจตั้งมั่นในเรื่องของการภาวนา มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง หรือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีบุญเก่าหรือมีบุญเดิมเนี่ยสั่งสมมาอยู่มาก โดยเฉพาะในเรื่องของการให้ทาน ในการสร้างทานบารมีเนี่ยคุณมีบุญเก่าในเรื่องของทานส่งเสริมมา แม่หมอถึงได้บอกว่าบางคนเกิดมานะ สุขสบาย ร่ำรวย หรือบางคนไม่รวยแต่ชีวิตก็สุขสบาย เออ มันเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนักนะ แต่ระหว่างการดำเนินชีวิตก็ต้องขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะ อืม มาดูกันต่อนะ พยายามสร้างบุญสร้างบารมีตลอดตลอด อย่าให้บุญมันตก หรืออย่าให้บุญมันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตเรามันก็จะเกิดความเดือดร้อนได้ สร้างบุญอยู่ตลอดตลอดนะ สร้างด้วยความศรัทธานะคะ ไม่ใช่ทำบุญเพื่อความโลภไม่ได้นะ เออ จะแตกต่างกันนะในเรื่องของผลบุญที่เราได้รับ การทำบุญเราต้องทำเพื่อการสละ สละ เพื่อให้จิตใจมันเบา ให้จิตใจมันมีความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำด้วยความโลภนะ ทำแล้วต้องการได้คืน ทำแล้วต้องการได้คืน แม่หมอบอกเลยว่าได้บุญน้อยมาก อืม มาดูกันต่อนะ ใบที่สามสี่ ใบที่สิบสี่ ใบที่สิบหก ใบที่เจ็ด แล้วก็ใบที่ โอ้ บางคนมีปัญหากับหัวหน้างานถึงขั้นตกงานนะคะ เออ ถึงขั้นตกงาน ถึงขั้นโดนไล่ออกแบบนี้เป็นต้นนะคะ เออ แล้วก็ในเรื่องกิจการเหมือนกัน แบบเนี้ย ใครมีปัญหากับพ่อแม่ <coughs> ทำไม่ดีกับพ่อแม่ติดกรรมกับพ่อแม่นะคะ ทำอะไรไม่เจริญเลยนะคะ มีกิจการกิจการก็เจ๊ง ไปทำงานก็โดนไล่ออกเนี่ย คนที่มีปัญหากับพ่อแม่มีนะคะ ไปแก้ซะ แม่หมอบอกเลย คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วอะแต่ว่าเวลาแบบกับพ่อกับแม่สำหรับบางคนบางท่านไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นประโยชน์หรือเห็นคุณค่าเกี่ยวกับในเรื่องของตรงนี้อะนะคะ แต่แต่เวลาแบบไปเป็นเจ้าภาพกฐินไปเป็นเจ้าภาพนู่นนี่นั่นอันนี้ชอบทำนะคะ แต่บุญกับพ่อกับแม่อันนี้สำคัญมากๆนะคะ การที่คุณเป็นคนที่กตัญญูจะทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองมากๆตามอย่างไพ่ใบนี้เลยนะคะ ความกตัญญูเนี่ยบางครั้งเนี่ยกับทุกคนนะที่มีที่มี มีน้ำจิตน้ำใจให้กับคุณอ่ะบางครั้งไม่ใช่จะต้องพ่อแม่เสมอไป <coughs> บางคนแค่เอาน้ำมาให้คุณแก้วหนึ่งอ่ะเขาก็มีบุญคุณกับคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นระลึกถึงบุญคุณคนที่มีบุญเอ่อระลึกถึงคนที่มีบุญคุณกับคุณนะคะ นั่นแหละมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าได้แล้วแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือการตอบแทน อืม จริงๆแล้วอ่ะแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีแหละเป็นคนจิตใจมีบุญเป็นเป็นกุศลแล้วคุณเป็นคนที่เวลาเห็นใครทำดีอ่ะคุณก็ชอบในเรื่องของการอนุโมทนานะคะการอนุโมทนาบุญการยินดีการมีจิตเป็นกุศลแก่คนที่เขาทำความดีแบบนี้เป็นต้นนะคะเออ อย่าเป็นคนที่หวงของเนาะบางครั้งคุณอาจจะเจอคนที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณบ่อยๆนะคะให้แบ่งปันนะคะเพราะอะไรเพราะเพราะไพ่ใบนี้มันสลับกลับกันได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นคุณก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นบางคนมาขอความรู้คุณก็ให้ไปเถอะนะคะแต่เมื่อไหร่ที่คุณต้องการบ้างอ่ะแม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะเห็นลู่ทางหรือเห็นเห็นแหล่งที่คุณต้องการต้องการได้เองอ่ะนะมันจะเป็นแบบนั้นมันเหมือนบุญเกื้อหนุนบุญสนับสนุน เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาใครมาขออะไรก็ให้รู้จักแบ่งแบ่งปันแบบเนี้ยนะคะอืม มาดูไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศบ้างนะคะมาดูซิว่าไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศจะบอกอะไร ใบแรกเป็นไพ่นฤตยคณปตินะปางนาฏศิลป์ พระตันติคณปตินะเป็นปางสติปัญญา พระลักษมีคณปติเห็นไหมไพ่แห่งความร่ำรวยก็มานะแม่หมอบอกแล้วคุณ คุณต้องเคยรวยอ่ะในชีวิตหนึ่งอ่ะ จะรวยมากรวยน้อยก็แล้วแต่วาสนาและบารมีของแต่ละคนด้วยไม่เหมือนกันนะคะอ่ะปางแรกมาดูเลยเป็นปางนาฏศิลป์เกี่ยวกับในเรื่องของความบันเทิงเกี่ยวกับในเรื่องของ งานสื่อต่างๆคุณเป็นคนที่ชอบความสนุกสนานนะคะเออบางคนชอบเสียงดนตรีก็ได้ชอบเต้นก็ได้นะคะเออชอบอะไรที่มันเป็นบันเทิงบันเทิงต่างๆนานาแบบนี้เป็นต้นหรือถ้าใครทำงานแบบนี้เนี่ยก็จะไปได้ดีด้วยเหมือนกันนะคะก็ถือว่าเออก็เหมาะสมกับกับดวงหรือสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณอยากเป็นแบบนี้เป็นต้นนะหรือบางครั้งอาจจะไปเกี่ยวกับงานในวงการบันเทิงก็ได้ นะคะก็มีดวงที่จะได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ด้วยเหมือนกันงานสื่อก็ได้นะงานแสดงก็ได้ได้หมดเลย นะคะแล้วก็การทำงานก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะถ้าใครได้ทำงานด้านนี้ก็จะส่วนใหญ่จะมีความสุขกับงานที่ทำนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบค้นหาอะไรแปลกๆใหม่ๆชอบบุกเบิกอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือหรือชีวิตของคุณอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ได้นะคะเออเดี๋ยวเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ คือเปลี่ยนแปลงด้วยตัวคุณเองด้วยนะไม่ใช่สถานการณ์เข้ามาเปลี่ยนแปลงคุณนะตัวคุณเองอ่ะจะชอบในเรื่องของการ การสร้างหรือการเปลี่ยนอะไรขึ้นมาใหม่ แบบนี้เป็นต้น คุณเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ การเงินดีมากๆ ปางปางพระแม่ลักษมีเป็นปางมั่งมีสีสุขนะคะ เออเป็นปางที่อุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความร่ำรวยต่างๆ นานาแบบนี้เป็นต้น อืม เป็นในเรื่องของความสำเร็จและความสมหวังด้วยในเรื่องการเงิน การเงินการงาน นะคะ ปางทวิชาเนี่ยเป็นปางเกิดสองครั้งมันเกี่ยวกับพลังลึกลับเนี่ยแม่หมอบอกแล้วว่าบางคนต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสายจิตวิญญาณ แต่แม่หมอจะบอกว่าจิตวิญญาณเนี่ยบางคนมาสายทางธรรมการปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐานการนั่งสมาธิการสวดมนต์แบบนี้นะ แต่สำหรับบางคนบางท่านก็จะเป็นในสายมูไปเลย บางท่านเป็นในสายเกี่ยวกับในเรื่องของการดูดวงนะคะ การเป็นพ่อมดเป็นแม่หมอดูดวงดาวดูโหราศาสตร์อะไรแบบนั้น เนี่ยบางคนเป็นแบบนั้น นะคะชีวิตของคุณมันมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเสมอๆนะ เออ การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่เหมือนไม่ค่อยหยุดนิ่งสักเท่าไหร่ ไม่หยุดนิ่งอยู่แล้วมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาชีวิตของคุณดำเนินไปข้างหน้าตลอด เปลี่ยนแปลงตลอดนะคะ เออ ไม่ไม่ค่อยหยุดนิ่งเหมือนคนอื่นเขาสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่งั้นก็ทำนู่นทำนี่หรือว่าอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ มันไม่ค่อยหยุดนิ่ง ชีวิตมักเป็นแบบนั้น ชีวิตของคุณมักได้รับการที่แบบยกย่องให้เป็นผู้นำอยู่เสมอๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำในเรื่องของอะไรก็ตาม จะเป็นผู้นำบุญนะก็ได้นะคะ หรือจะเป็นผู้นำด้านอะไรอะด้านตำแหน่งหน้าที่การงานผู้นำกลุ่มหรืออะไรได้หมดนะคะ มักจะถูกผลักดันให้เป็นเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะหรือเป็นแบบนั้นอะตลอดนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่กดแชร์ให้กับแม่หมอนะคะ แล้วก็กดไลค์กดติดตามเนาะ แล้วก็คนที่กดขอบคุณนะคะอืมก็เป็นการสนับสนุนช่องให้กับแม่หมอก็ขอบคุณมากๆนะคะ นะสวัสดีค่ะ